สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมีหนังสือเล่มใหม่นะคะ ชื่อว่า 7 ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ เรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มด้วยบทนำ จิตดลบันดาล to manifest การทำให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น จิตดลบันดาล manifesting คือความสามารถในการสร้างชีวิตที่สมปรารถนา เป็นความสามารถในการดึงดูดสิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนาให้เข้ามาในชีวิต และทำให้เรากลายเป็นผู้เขียนเรื่องราวของตนเอง มันดูละไม้และให้ความรู้สึกเหมือนเวทมนต์ และเราทุกคนคือนักมายากล เส้นทางจิตดลบันดาลของฉัน เมื่อเดือนพฤษภาคม 2018 ชีวิตของฉันแตกต่างจากที่เป็นอยู่ตอนนี้อย่างสิ้นเชิง ฉันอายุ 27 ปี และไม่รู้เลยว่าอยากทำอย่างไรกับชีวิต ฉันไม่มีงาน ไม่รู้จะไปทางไหน และไม่มีจุดหมายใดๆ ฉันต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามากว่า 10 ปีแล้ว และอยู่ในวังวนของการเสพติดมานานเกือบจะพอๆกัน ฉันจมอยู่ในความเศร้า ดำดิ่งเกือบตลอดเวลา คุณค่าในตัวเองของฉันไม่มีอยู่เลย และหลังจากมีความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวอย่างต่อเนื่อง ฉันก็อยู่คนเดียวเป็นส่วนใหญ่ ฉันเพิ่งกลับจากการอบรมสอนโยคะ1 เดือนที่ประเทศไทย โดยไม่เพียงหวังว่าตัวเองจะมีคุณสมบัติที่นำไปใช้ประกอบอาชีพสักอย่างได้เท่านั้น แต่ยังหวังด้วยว่าการไปให้พ้นจากสิ่งยั่วยุของแสงสีในเมืองจะช่วยเยียวยาความเจ็บปวดและเปลี่ยนวิถีชีวิตแบบสำราญปาร์ตี้ของตัวเองได้ แต่ฉันกลับลอนดอนได้ไม่ถึง 24 ชั่วโมงก็เข้าสู่วังวนเดิมแล้ว นั่นคือการสูบบุหรี่ ดื่มเหล้า และเสพยา ตอนนั้นเองที่ฉันตกต่ำถึงขีดสุด ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรก ฉันรู้สึกสิ้นหวังอย่างที่สุด ถ้าแม้แต่1 เดือนของการทำโยคะ 200 ชั่วโมง กินอาหารคลีน นั่งสมาธิทุกวัน และคิดทบทวนสิ่งต่างๆกับตัวเองยังช่วยฉันไม่ได้ แล้วอะไรล่ะจะช่วยได้ ฉันโทรศัพท์ไปหาเพื่อนชื่อโซเฟียอย่างสิ้นหวัง ถามเธอว่าเมื่อไหร่ฉันจะมีความสุขได้สักที เธอตอบว่า เมื่อคืนฉันฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าจิตดลบันดาล เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะ ฉันคิดว่ามันอาจช่วยเธอได้ ตอนนั้นฉันกำลังออกไปทำเล็บ ก็เลยคิดว่าน่าจะใส่หูฟังศึกษาเรื่องนี้ไปพลางๆ ระหว่างทำเล็บได้ ตอนนี้พอฉันมาย้อนนึกเรื่องนี้ ภาพก็ฉายชัดในสมอง ฉันเห็นภาพตัวเองนั่งเก้าอี้สีขาว สวมแล็กกิ้งสีดำ กับแจ็คเก็ตเดนิมตัวโคร่ง กำลังให้คนทาเล็บสีชมพูลูกกวาด ขณะตั้งใจฟังสิ่งที่จะพลิกชีวิตของฉันไปตลอดกาล พอทำเล็บเสร็จ ฉันก็ตรงกลับบ้าน และเปิดคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป พิมพ์หาใน Google ว่า จิตดลบันดาลคืออะไร แล้วก็นั่งอ่าน นั่งค้นข้อมูล ฟังศึกษาและซึมซับทุกอย่างที่ทำได้เกี่ยวกับสิ่งนี้ ฉันรู้แล้วว่า สิ่งแรกที่ฉันอยากจะใช้จิตดลบันดาลก็คือความรักที่ปราศจากเงื่อนไข แค่1สัปดาห์หลังฟังพอดแคสต์ที่ว่า แล้วเริ่มฝึกปฏิบัติสิ่งที่ได้เรียนรู้บางส่วน ฉันก็ได้รับข้อความผ่านแอปหาคู่ชื่อรายา จากนักแสดงชาวออสเตรเลีย ชื่อเวสบริก เราไม่มีเพื่อนร่วมกัน แต่ฉันคิดว่าเขาน่ารักเป็นพิเศษ จึงตอบข้อความของเขา แล้วเราก็เริ่มส่งข้อความคุยกันไม่หยุดอย่างรวดเร็ว 2 สัปดาห์ต่อมา เวสซึ่งขับรถแวนตระเวนเที่ยวยุโรปหลายเดือนกับเพื่อนสนิท บังเอิญแวะลอนดอน 4 วันก่อนกลับบ้านที่ออสเตรเลีย เราก็เลยตัดสินใจนัดเจอกัน1วันหลังเขามาถึง การนัดเดทของเราเป็นไปด้วยดี เสียจนเวสตัดสินใจไม่ขึ้นเครื่องบินกลับบ้าน เพื่อที่เขาจะได้อยู่ต่อนานอีกนิด และดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น 3 เดือนต่อมา เราพบว่าฉันตั้งครรภ์ วันที่ 7 มิถุนา 2019 ซึ่งเป็นวันครบรอบ1ปีพอดี นับจากวันที่ฉันได้รับข้อความจากเวสลูกชายคนแรกของเรา วูฟก็ถือกำเนิด นั่นคือความรักที่ปราศจากเงื่อนไข 3 ปีผ่านไป ฉันกับเวสมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมา และทั้งรักทั้งหลงลูกชายตัวน้อย ผู้สมบูรณ์แบบของเราอย่างที่สุด แถมฉันยังปลอดจากการเสพติดทั้งมวล ฉันสร้างอาชีพที่ประสบความสำเร็จให้ตัวเอง ซึ่งเต็มไปด้วยจุดหมายและความปรารถนาอันแรงกล้า ฉันมีความสุขและพึงพอใจเกินกว่าจะหาถ้อยคำมาบรรยายได้ และท้ายที่สุดฉันก็ได้ครอบครองบางอย่างที่เคยคิดมาตลอดว่าอยู่ไกลเอื้อม นั่นคือการรักตัวเอง หลังรู้จักจิตดลบันดาล ฉันก็ซึมซับและเรียบเรียงทุกสิ่งที่ได้รู้ในสมองแทบจะโดยสัญชาตญาณ จนออกมาเป็นขั้นตอนง่ายๆ7ขั้นตอน ฉันเริ่มทำตามขั้นตอนเหล่านั้นด้วยตัวเอง จากนั้นทุกอย่างก็เริ่มปรากฏเป็นจริงอย่างรวดเร็วและดีงามที่สุด การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นให้ความรู้สึกเหมือนร่ายมนต์ แต่ขณะเดียวกันก็สมเหตุสมผลอย่างยิ่งสำหรับฉัน จนทำให้ฉันรู้สึกว่ามันมีตรรกะอย่างที่สุด ชีวิตฉันพลิกผันไปทุกทางที่จะจินตนาการได้ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย และทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะสิ่งหนึ่งสิ่งเดียว นั่นคือการเข้าใจถึงศิลปะที่แท้จริงของจิตดลบันดาล ฉันเริ่มป่าวประกาศให้เพื่อนๆทุกคนและผู้ติดตามกลุ่มเล็กๆใน Instagram รู้จักสิ่งเหลือเชื่อที่เรียกว่าจิตดลบันดาลนี้ คนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องเลยว่าฉันพูดถึงอะไร และคนที่รู้ก็จะพูดเหมือนกันเสมอว่า อ้าว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น เวลาที่เรานึกภาพสิ่งที่อยากได้ แล้วมันก็เกิดขึ้นเฉยๆหรอกหรือ ฉันจึงเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักจิตดลบันดาลเลยด้วยซ้ำ และคนที่เคยได้ยินก็ดูจะเข้าใจแค่เปลือกผิวของมัน นั่นคือเหตุผลที่มีคนทำสำเร็จน้อยนิดเหลือเกิน ฉันรู้สึกได้ถึงแรงกระตุ้นนี้ เสียงเรียกจากภายในที่บอกให้ฉันสอนผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ค้นพบพลังที่อยู่ในตัวของพวกเขา ตลอดช่วงเวลากว่า 2 ปีที่ผ่านมา ฉันแบ่งปัน 7 ขั้นตอนสู่จิตดลบันดาลกับคนหลายพันที่เข้าร่วมเวิร์กช็อปและสัมมนาออนไลน์ของฉัน ฉันได้รับข้อความทุกวันจากคนที่เปลี่ยนแปลงโลกของตัวเองและทำให้ฝันเป็นจริงได้ โดยอาศัยแนวปฏิบัติที่ทรงพลังดุจร่ายมนต์นี้ ตอนที่โลกก้าวเข้าสู่ปี 2021 ฉันก็รู้ว่าถึงเวลาเขียนหนังสือเล่มนี้แล้ว เพราะฉันรู้ว่าตัวเองสามารถเข้าถึงและสอนผู้คนได้อีกมากมาย ผ่านถ้อยคำที่เขียนออกมา ฉันยังคงปฏิบัติตามหลักการจิตดลบันดาลอย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งยังใช้ชีวิตและหายใจเป็นขั้นตอนต่างๆ ที่กำลังจะบอกเล่าให้ทุกคนได้รู้อยู่นี้ มันช่วยฉันอย่างดีที่สุด และเอื้อให้ฉันตื่นนอนทุกเช้า ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจต่อทุกสิ่งที่ตัวเองมี และตื่นเต้นรอคอย สิ่งที่จักรวาลกำลังจะนำมามอบให้ นับตั้งแต่เริ่มจัดเวิร์กช็อป ฉันได้เห็นความสนใจที่เพิ่มขึ้นต่อจิตดลบันดาล และความสนใจนี้ก็กลายเป็นกระแสที่แข็งแกร่งขึ้นจริงๆ ฉันตื่นเต้นที่เห็นผู้คนเปิดใจรับความคิดที่ว่า พวกเขาคือผู้รับผิดชอบชะตาชีวิตของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สำหรับหลายๆคน ข้อมูลอาจมีมากเกินไป จนยากจะรู้ว่าควรเริ่มต้นตรงไหน ในหนังสือเล่มนี้ ฉันได้ย่อยทุกอย่างที่จำเป็นต้องรู้ ออกเป็นขั้นตอนง่ายๆ 7 ขั้นตอน เพื่อให้ทุกคนสามารถร่ายมนต์ด้วยตนเอง และเริ่มต้นเส้นทางเพื่อใช้ชีวิตดลบันดาลชีวิตในฝัน แต่ฉันอยากบอกให้ชัดเจนแจ่มแจ้งก่อนว่า จิตดลบันดาลเป็นยิ่งกว่ากระแสนิยมมากนัก จิตดลบันดาลคือการหลอมรวมของวิทยาศาสตร์และภูมิปัญญา มันคือปรัชญาการใช้ชีวิตและแนวปฏิบัติในการพัฒนาตนเองที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างดีที่สุด จิตดลบันดาลไม่ใช่แนวคิดใหม่ วิลเลียม วอลเกอร์ แอตคินสัน นำเสนอแนวคิดนี้ไว้ในการสั่นสะเทือนความคิดหรือกฎแห่งแรงดึงดูดในโลกของความคิด ตั้งแต่เมื่อปี 1906 และนิยามหนึ่งของจิตดลบันดาลที่ฉันโปรดปราน คือสิ่งที่นักข่าวนโปเลียนฮิลเขียนไว้เมื่อปี 1937 ในคิดให้รวย Think and Grow Rich ว่าเราคือผู้กุมชะตาชีวิตของตนเอง เราสามารถส่งอิทธิพล ชี้นำ และควบคุมบริบทแวดล้อมของตัวเองได้ เราสามารถทำให้ชีวิตเป็นดั่งที่เราปรารถนาให้เป็นได้ นับตั้งแต่นั้น นักปรัชญาและนักคิดผู้ยิ่งใหญ่จำนวนมาก ก็ได้เขียนถึงพลังแห่งจิตดลบันดาล โดยกูรูคนโปรดของฉัน มีทั้งรุยเฮ เอบราฮัมฮิก เวไดเยอร์ เอ็กฮาร์ท ทอล โอปราห์ วินฟรี และดร.โจ ดิเปรชชา คนเหล่านี้รู้อะไรบางอย่างที่ตอนนี้ฉันเองก็รู้ โดยปราศจากข้อกังขาแล้ว เช่นกัน นั่นคือ จิตดลบันดาลได้ผลจริง ศาสตร์แห่งจิตดลบันดาล ฉันเพิ่งบอกไปว่าจิตดลบันดาลคือการหลอมรวมของวิทยาศาสตร์และภูมิปัญญา และนี่คือคำอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆของคำว่าวิทยาศาสตร์ ควอนตัมฟิสิกส์สอนเราว่าทุกอย่างในจักรวาลประกอบด้วยพลังงาน ตัวเราเกิดจากพลังงาน เก้าอี้ที่เรานั่งคือพลังงาน ท้องฟ้าเบื้องบนก็คือพลังงานเช่นกัน พูดอีกนัยหนึ่ง สสารทางกายภาพทั้งหมดคือพลังงาน ตัวแบ่งแยกความแตกต่างของสิ่งต่างๆ คือคลื่นความถี่ในการสั่นสะเทือน และความหนาแน่นของอะตอมที่เป็นส่วนประกอบ ความถี่ในการสั่นสะเทือนอาจสูง ต่ำ หรืออยู่ระหว่างนั้น กฎแห่งแรงดึงดูดระบุว่าสิ่งที่เหมือนกันดึงดูดกัน นั่นหมายความว่าคลื่นความถี่สูงจะดึงดูดคลื่นความถี่สูงเข้าหาตัว ขณะที่คลื่นความถี่ต่ำจะดึงดูดคลื่นความถี่ต่ำเข้าหาตัวเช่นกัน ความคิด อารมณ์ และความรู้สึกของเราล้วนประกอบด้วยพลังงานเช่นกัน และความรู้สึกที่แตกต่างกันก็มีคลื่นความถี่ต่างกัน เวลาเราเปลี่ยนความคิด เราจะเปลี่ยนความรู้สึกและอารมณ์ไปด้วย ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนคลื่นความถี่ทั้งหมดของเรา จากนั้นเราก็จะดึงดูดคลื่นความถี่ที่ส่งออกไปกลับมา ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนความคิดซึ่งส่งผลให้อารมณ์ความรู้สึกเปลี่ยนตาม เราย่อมสามารถเปลี่ยนคลื่นความถี่ของเรา และท้ายที่สุดก็เปลี่ยนความเป็นจริงของเราได้ ในหนังสือเล่มนี้จะใช้คำว่า High Vibe และ Low Vibe เพื่อหมายถึงคลื่นความถี่ในการสั่นสะเทือนที่สูงหรือต่ำ High Vibe และ Low Vibe มีความหมายถึงความรู้สึกในแง่ดีและแง่ลบตามลำดับ โดยคำว่า Vibe ยังหมายถึงการสั่นสะเทือนหรือ Vibration ได้ด้วย ศาสตร์แห่งจิตดลบันดาลได้ผลในด้านอื่นด้วย นั่นคือในแง่ประสาทวิทยาศาสตร์มากกว่าในแง่ควอนตัมฟิสิกส์ โดยมีแนวคิดว่าเราสามารถใช้ความยืดหยุ่นของสมอง ความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงและสร้างเส้นทางใหม่ๆ ผ่านการเติบโต เรียนรู้และประสบการณ์ เพิ่มการเห็นคุณค่าในตนเอง และขจัดความเชื่อที่บั่นทอนจากจิตใต้สำนึก ขณะเดียวกันก็เตรียมความพร้อมให้สมองมองเห็นโอกาสและปรับพฤติกรรมให้มุ่งไปสู่เป้าหมายที่เรามุ่งมา่ปรารถนา ขณะที่อ่านหนังสือเล่มนี้ เราจะได้รู้ว่าทำไมทั้งหมดนี้จึงประกอบรวมกันในการใช้จิตดลบันดาล ผู้ที่อยากศึกษาเรื่องศาสตร์แห่งจิตดลบันดาลเพิ่มเติม แนะนำให้อ่าน The Source หนังสือของดร.ทาราสวอตนักประสาทวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องจิตดลบันดาล และเพื่อนของฉัน หนังสือของเธอสนับสนุนพลังแห่งจิตดลบันดาล ด้วยงานวิจัยด้านการรู้คิดของสมอง จักรวาล เมื่อใดก็ตามที่พูดเรื่องจิตดลบันดาล ฉันจะพูดเรื่องจักรวาล สำหรับฉัน จักรวาลคือเจ้าของพลังและเวทมนต์เบื้องหลังจิตดลบันดาล จักรวาลมีอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าการตระหนักรู้อย่างมีสัมปชัญญะของมนุษย์ มันคือแรงอันทรงพลังที่กักเก็บอยู่ภายในความอุดมสมบูรณ์อันไร้ขีดจำกัดของโลก ในระหว่างที่อ่านหนังสือเล่มนี้ ถ้าหากใครมองว่าพลังอันแข็งแกร่งนี้เป็นอย่างอื่น ก็ขอให้แทนที่คำว่าจักรวาลด้วยคำอื่น ตามการตีความของตัวเองตามใจปรารถนา ถึงตอนนี้พร้อมจะระเบิดพลังภายในและใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของเราแล้วหรือยัง จิตดลบันดาลกับ Roxie ชุมชน หนึ่งในแง่มุมที่งดงามและอัศจรรย์ที่สุดของเวิร์กช็อป สัมมนาออนไลน์ และกลุ่มให้คำปรึกษาทั้งหมดของฉันก็คือชุมชนที่เกิดขึ้นในนั้น มิตรภาพออนไลน์มากมายผลิบานจากสัมมนาออนไลน์ที่ฉันจัดในช่วงล็อกดาวน์จากสถานการณ์โควิดปี 2020 และกลุ่ม WhatsApp นับไม่ถ้วนที่หญิงชายหลายร้อยคนรวมตัวกันหลังพบปะกันในกิจกรรมของฉัน ในกลุ่มสนทนาเหล่านี้ พวกเขาสนับสนุนกันและกัน ส่งเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจให้กัน และแบ่งปันทรัพยากรต่างๆ ในการพัฒนาตัวเอง ฉันบรรยายไม่ถูกจริงๆว่ามีความสุขมากเพียงใดที่ได้เห็นชุมชนเติบโตขึ้นในลักษณะนี้ ฉันรู้ว่าเวลาอายุมากขึ้น การพบคนที่คิดเห็นตรงกันและสร้างมิตรภาพใหม่ๆ อาจไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป จึงอยากให้พื้นที่ของฉันกลายเป็นพื้นที่สำหรับพบปะ เชื่อมสัมพันธ์ และสนับสนุนให้ทุกคนในกลุ่มได้ลงมือทำสิ่งนี้ สำหรับใครที่อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เพียงเข้าร่วมสัมมนาออนไลน์ หรือเข้าร่วมเวิร์กช็อปกับฉัน หรือเข้ากลุ่ม Facebook จิตดลบันดาลกับ Roxie Manifest with Roxie นอกจากนี้อาจจะติด Hashtag Manifest with Roxie เพื่อเล่าเรื่องราวของตัวเอง โพสต์ความก้าวหน้า และบอกเล่าความสำเร็จของตัวเองก็ได้เช่นกัน